เรามาตามข่าวสารของไดจิคามาดะนักเตะเลือดญี่ปุ่นคนนี้หน่อยนะครับโอ้โหเนื้อหอมอีกแล้วครับมีรายงานล่าสุดบอกว่าคามาดะเลือกแล้วนะครับเลือกเอซีมิลานตกลงปลงใจต่อปากเปล่าไปสัญญาห้าปีนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยน่าสนใจอีกข่าวหนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าเอซีมิลานเนี่ยได้ทำข้อตกลงทางวาจากับไดจิคามาดะได้เป็นที่เรียบร้อยครับโอกาสเซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวมีสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ในรายละเอียดของข่าวบอกว่าสัญญาที่ เอซีมิลานมอบให้คามาดะมีระยะเวลาห้าปีนะครับหรือมีสัญญาในถิ่นซานซิโร่จนถึงปี สองพันยี่สิบแปด และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ครับ เอซีมิลานจะต้อนรับการมาตรวจร่างกายของคามาดะภายในเจ็ดวันนี้บอกเลยว่าไดจิคามาดะคนนี้ได้รับความสนใจอย่างมากเลยจากหลายทีมทั่วยุโรปนะครับแม้ว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีคนนี้ได้ตกลงปลงใจเลือก เอซีมิลานแล้วแต่ เอซีมิลานก็จะไม่ประมาทในการดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆครับจนกว่าจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ คามาดะเนี่ยย้ายจากซังกันโทสุครับมาอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เกมยิง สี่สิบ ประตูตลอด ห้า ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยมี สอง ฤดูกาลหลังเนี่ยที่น่าประทับใจมากที่สุดนะครับมีบทบาทสำคัญพาแฟรงก์เฟิร์ตคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง และในฤดูกาลนี้ยิงไป สิบหก ประตูจาก สี่สิบหก เกมรวมทุกรายการของไดจิคามาดะนะครับโอ้โหถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆเลยนะครับตอนนี้ได้ตอบตกลงปากเปล่านะครับสัญญา ห้า ปีกับ เอซีมิลานเป็นที่เรียบร้อยต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอดูว่าจะ here we go ตอนไหนนะครับ